สวัสดีครับผมมาร์คมาโชฮะยังอยู่กับน้องเอมี่เหมือนเดิมนะ แล้วก็วันนี้นะยังมาลองเจ้าตัว Fuji X106 ของเขาเหมือนเดิมนะ แต่ว่าวันนี้เราจะลองถ่ายเป็นแบบ movie เลยดูว่า เฮ้ย ไอตัวนี้เนี่ยที่เขาออกแบบมาเพื่อถ่ายภาพนิ่งเนี่ย พอเอาไปถ่ายวิดีโอแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะ ฟังก์ชันเด่นของเขาคือ 6.2K บน 30 เฟรม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือ Full HD ถ่ายได้ถึง 240 เฟรม เอาไป slow กันแบบจุกๆเลยครับ ในส่วนของ Deep AI Learning ของเขานะ คือการโฟกัสเนี่ย ผมสามารถแบบว่าไปแตะที่ตัววัตถุได้เลยเห็นปะมันก็จะมีแบบว่ากรอบสีเขียวไปจับที่หัวของน้องเอมี่เลย แล้วพอผมถ่าย อ่ะ เอมี่เดินเลย เนี่ย มันก็จะเหมือน tracking เป็นกรอบสีเขียวไปตลอดเลยที่ตัววัตถุเรา อีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าได้ใช้จริงแล้วมันก็ดีจริงคือเรื่องของการกันสั่นใน body ของเขานะ หลายคนบอกว่าเฮ้ยตัว 6 เนี่ยมันแอบหนากว่าตัว 5 นิดนึงถูกไหมแล้วก็น้ำหนักมันมากกว่าประมาณ 43 กรัมอะไรแบบนี้หลายคนบอกเฮ้ยมันหนามันหนักหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันใส่กันสั่นมาที่เซ็นเซอร์มันเลยนะ แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณถ่ายภาพนิ่งเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันช่วยกันสั่นประมาณนึงถ้าคุณไม่ได้ speed ต่ำมากๆตอนกลางคืนอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพอถ่ายแบบ movie หรือว่าวิดีโอเนี่ยมันช่วยเยอะมากแล้วภาพก็เนียนขึ้นเยอะมาก เราไม่ต้องแบบเกร็งมากหรือแบบอาจจะต้องไปติด gimbal ใหญ่โตอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูครับ โอเคฮะเราไปถ่ายวิดีโอกันมาเรียบร้อยด้วย X106 ตัวนี้นะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์พอสมควรเลย เดี๋ยวจะพูดว่าไม่ชอบตรงไหนนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยพูดตรงที่ชอบก่อนดีกว่านะ คือ 240 เฟรมของเขานะ แล้วก็ Export ออกมาเป็น 24 คือ slow ให้หลังกล้องเลย ถ่ายไงเห็นอย่างนั้นเลย 10 เท่าเมื่อกี้เอมี่เห็นแล้วว่ามันค่อนข้างช้าไปด้วยซ้ำนะก็เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสัก
ใช่
5 เท่าก็พอสัก 120 เฟรมอะไรแบบนี้นะ ก็ถือว่าเฮ้ยกำลังดีเลยเลือกได้หมดเลยนะ รวมถึงการสั่นของเขาอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันใช้งานได้จริง โดยเฉพาะการถ่ายวิดีโอด้วยมือเปล่าๆนะ ไม่ใช้แบบว่าอุปกรณ์เสริมใดๆนะ ก็ถือว่าเฮ้ย slow ได้เอาไปกันสั่นได้นะ รวมถึงจอของเขาก็ดีนะ คือเราจะถ่ายมุมต่ำมุมเสยอะไรเงี้ยสะดวกมากๆนะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบเลย คือการเอา film simulation ของเขานะ มาประยุกต์ใช้กับวิดีโอเมื่อกี้เอมี่จะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันมีสีนั้นสีนี้ที่เหมือนแบบอารมณ์ฟิล์มนึกออกป่ะแต่ว่าเราเอามาอยู่ในวิดีโอได้ แล้วก็พอไปตัดต่อมันก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยซีรีส์นี้ฉันอยากจะถ่ายสัก5 footage
ได้แบบว่าหลาย mood หลายโทน
ใช่ไหมสัก5 footage แล้วก็สีเดียวกันหมดอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเราก็เปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งแล้วก็อาจจะถ่ายอีกสัก5 footage ไปตัดต่อนู่นนี่นั่นนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะไปสร้างสรรค์เลยแต่ว่าโอเคการ tracking วิดีโอโฟกัสอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นประเด็นเลยคือ เท่าที่ผมถ่ายเนี่ยถ้ามันเป็นหน้าคน หรือว่าวัตถุที่เขาบอกมาเช่น น้องหมาน้องแมว เครื่องบินเรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันจะฉลาด AI Deep Learning มันเทพอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นการ tracking เช่น อยู่ๆคุณเอาสี่เหลี่ยมเนี่ยไปกดจับตรงนั้นเลย แล้วมันมีการแบบจ่อใกล้เกิน แล้วก็เป็นแบบ F2 ที่มันแบบว่าหน้าชัดหลังเบลอหนักๆเนี่ยแล้วเราค่อยๆ ถอยออกมาถามว่า tracking ทันไหมก็อาจจะมีหลุดบ้างนะ แต่ว่าถ้าเราถ่ายในช็อต normal ปกติ แล้วก็อย่างที่พี่ถ่ายเอมมี่เมื่อกี้แทบจะไม่มีหลุดเลย เพราะว่านอกจากมันจับหน้าแล้วจับตาหันหลังหัวเงี้ยทันหมดเลย แต่ว่าถ้าเมื่อกี้ไปถ่ายแบบขนมปังอะไรเงี้ยแล้วแบบเปิด F2 แล้วมันหน้าชัดหลังเบลอจัดๆแล้วเราถอยมาเร็วๆอะไรเงี้ยบางทีอาจจะมีหลุดบ้างนะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้ถ้าทำได้ขนาดนี้ถือว่าพอใจแล้วครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง FOTOFILE ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมากลับมาเจอกันใหม่ใน VlogHappened ตอนถัดไป สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปแล้วครับ